สวัสดีครับ
ครับอ่า
ลุงชื่ออะไรเหรอครับ
สังวานมาทุพันธ์
โอเคครับวันนี้จะมาขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับเกี่ยวกับประวัติชุมชนและประวัติของลุงเล็กน้อยครับ
อ่าอ่า
โอเคครับ
อ่า
อ่าไม่ทราบว่าครอบครัวลุงมีกี่คนเหรอ
มีสามคน
ครับผมแล้ว มีลูกคนหนึ่ง
อ่ามีลูกหนึ่งคน
แล้วภรรยาคนหนึ่งใช่ป่ะครับ
อ่า
ครับผมแล้ว อ่าลุง พอจะ รายได้ต่อเดือนนะครับประมาณเท่าไหร่ครับ
รายได้ต่อเดือนที่วิ่งวินใช่ไหม
ครับผม
แปดพันได้
แปดพัน
อ่า
แล้วภรรยาลุงทำอาชีพอะไรครับ
ก็ เขาอยู่เฉยๆนะ
อ๋ออยู่บ้านเฉยๆเลี้ยงลูกอะไรใช่ป่ะ
อ่าเขาอยู่บ้านเฉยๆอ๋ออ๋อลูกลูกไม่มีลูกโตหมดแล้ว
อ๋อ ลูกโตแล้วใช่ป่ะครับ
อ่า
แล้วแบบลุงอยู่ ในชุมชนนี้มากี่ปีแล้วครับ
สิบแปดปีปีนี้นะ
สิบแปดปีแล้ว
สิบแปดปีแล้ว
อยู่นานมาก
อ่า ก็อยู่นาน
แล้วแบบคิดว่าแบบในชุมชนที่ลุงอยู่อะครับ มันมีปัญหาอะไรบ้างที่แบบ ลุงว่ามันเป็นปัญหาที่ต้องแก้ครับ
อ๋อ ก็ลุงก็อยู่มาหลายปีก็ไม่เห็นมีเรื่องอะไรนะก็ไม่เห็น
ทุกอย่างโอเค
มีเรื่องวุ่นวายอ่าทุกทุกอย่างก็โอเค
เสียงเครื่องบินอะไรไม่รบกวนใช่ไหม
อ่า เสียงเครื่องบินนะรบกวนอยู่แล้ว อ่าอ่า
ครับผมแล้วก็ อ่า ลุงคิดว่าแบบ ถ้าอยากได้เพิ่มอะไรเพิ่มเติมในชุมชนนี้ครับ ลุง
ก็
อยากได้อะไรเพิ่ม
ก็เฉยๆอ่ะก็ก็ <laughs> ก็แล้วแต่ ทางหมู่บ้านเขาจะจัดกันนะ
อ๋อ
อ่าเพราะว่าลุงก็วิ่งวินเฉย
ตรงนี้ก็ถือว่าพอใจใน
ๆอ่าลุงก็พอใจแล้ววิ่งอยู่ในหมู่บ้าน
โอเคครับ
อ่า
แล้วแบบลุงพอจะรู้ประวัติของชุมชนนี้บ้างไหม
โอ้ลุงไม่ค่อยได้สนใจหรอกอย่างนั้นนะ
อ๋อครับ
อ่า ลุงวิ่งวินอย่างเดียว
โอเคครับ
ลุงอ่าลุงไม่ค่อยสนใจอะไรหรอก
โอเคครับงั้นขอบคุณมากครับ
อ่า อ่าอ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าไม่ทราบว่าพี่ชื่อพี่อะไรเหรอครับ
เออสมศรีค่ะสมศรีทับศรีโก
ครับผมอายุเท่าไหร่อะครับ
สี่สิบแปด
อ่าไม่ทราบว่าพี่มีครอบครัวไหมครับ
เออไม่มียังไม่แต่งงาน
โอเคครับ แล้ว อยู่ที่นี่ได้ อยู่ชุมชนนี้มานานเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี
น่าจะเกือบจะยี่สิบแล้วค่ะ อยู่นี่มาตลอดเลย
แล้วรายได้นี้พี่ได้รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ครับ
เออประมาณหมื่น
ประมาณหมื่นหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วแบบรายได้ที่พี่ได้มันเพียงพอต่อเดือนพอใช่ป่ะครับ
พอพอพอ
ปัญหาในชุมชนที่ที่คิดว่าแบบเป็นปัญหาที่อยู่มานานแล้วเจอมีปะครับ
ไม่ค่อยไม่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 มีนะก็มีแต่พวกขโมยพวกอะไรไม่เกี่ยวอะเออขโมยจะเยอะหน่อยในหมู่บ้านเนี้ยนะ
อ๋อไม่ขโมยใช่ป่ะ
มีขโมยเยอะ
แล้วเหมือนถ้าแบบ พี่อยากได้อะไรก็ได้ในชุมชนอยากให้เพิ่มอะไรครับ
อยากจะเพิ่มเพราะว่าไม่ให้มีขโมยมีพวกยามพวกอะไรดูแล
ยามมากขึ้น
อ่าดูแล ดูแลมันปลอดภัยหน่อยเงี้ย
คือ ชุมชนนี้ขาดเรื่องยามใช่ป่ะครับ
พวกขโมยมันจะเยอะไง
ผมแล้วคิดว่าแบบ อ่า ในมุมมองของนักศึกษามกรุงเทพอะครับ เป็นยังไงบ้างครับที่
โอ้ยไม่ไม่รู้นะ
อ๋อไม่ค่อยรู้ใช่ไหม
ไม่รู้
โอเคครับ แล้วแบบ
ไม่มองสิ
อ๋อ ก็ อยู่มานานสิบกว่าปี
ได้
ก็ทุกอย่างก็โอเคหมดเลย
อ่าอ่า
เสียงเครื่องบินไม่รบกวน
รบกวนนะ
รบกวน
รบกวนทุกบ้านเลยครับพี่
แต่นี่ก็ดีดีลงมาบ้างนะแต่ก่อนก็อืมตอนนี้ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มเยอะแล้วล่ะ
อ๋อเมื่อก่อนดังมากเลยใช่ไหม โอ้ขนาดผมมาไม่กี่
มัน ยิ่งช่วงเย็นๆนะนะ โอ้โหสุดยอด
ผมมาไม่กี่ชั่วโมงได้ยินสองสามรอบแล้ว
ตอนเย็นๆจะเยอะ
โอเคครับงั้นก็ พี่เป็นคนที่นี่เลยใช่ป่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะพี่เป็นคนละเอ็ด
อ๋อคนร้อยเอ็ดแล้วย้ายมาอยู่ที่นี่ พี่ทำอาชีพอะไรเหรอครับ
เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านโอเคครับผม
จ้ะ
งั้นก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้สัมภาษณ์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อืมป้าชื่อป้าอะไรเหรอครับ
ป้าฉลวย
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบ
ห้าสิบครับผม ป้าอยู่ชุมชนนี้มานานเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปี ผมป้ามีครอบครัวไหมครับ
มีจ้ะ
มีลูกหรือว่า
มีลูกหนึ่งคน
ลูกนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเก้า
อายุเก้าทำงานเรียบร้อยแล้ว
ทำงานแล้วจ้ะ
มือ
โอเคครับ
เปิดแล้ว
คุณป้ามีรายได้เดือนหนึ่งเท่าไหร่
ก็ ห้าพัน
ครับ ก็ปัญหาชุมชนนี้ที่ป้าเจอมีอะไรบ้างปะครับ
ก็ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะหมู่บ้าน
ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ แล้วถ้าเหมือนคุณป้าอยากแบบอยากเพิ่มอะไรให้ ชุมชนถ้าเพิ่มได้อยากเพิ่มอะไรบ้างครับ
เพิ่มอะไรดี
งั้น
เออ
ไม่เป็นไรก็ได้ครับถ้า
คิดคิดไม่ออกอะ
โอเคครับงั้น คุณป้าอยู่แบบ อยู่ในตรงเนี้ยครับคุณป้ารู้เรื่องเกี่ยวกับนักเรียนมอกรุงเทพอะนักนักศึกษาครับ
ไม่ไม่ค่อยรู้นะ
ครับอืม โอเคครับงั้น อ่า ก็ ขอเพียงเท่านี้กันครับ
จ้ะ
ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ